ราคาทอง 2 ธันวาคมขยับขึ้น 150 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ขยับขึ้น 150 บาท เมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้ โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ 30,100 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:27 น.ค่ะ สรุปราคาทองคำวันที่ 2 ธันวาคมประกาศครั้งที่ 1 สำหรับทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อบาทละ 29,500 บาท ขายออกบาทละ 29,600 บาทค่ะ สำหรับทองรูปพรรณ 96.5% 1 บาท รับซื้อบาทละ 28,970.76 บาท ขายออกบาทละ 30,100 บาท ทองรูปพรรณ2สลึง 15,300 บาท ทองรูปพรรณ1สลึง 7,900 บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง 4,200 บาทค่ะ ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลกอยู่ที่ 1,797 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 34.79 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ